ไหมครับ สามารถกด follow กด subscribe ครูได้นะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวครูจะส่งเข้าไปในไลน์กลุ่มเอออยู่แล้วล่ะ โอเคนะครับอ่ะทีนี้เรามาดูกันต่อนะครับ ทีนี้ก็เป็นโจทย์ปัญหาโอเคไหมฮะ โจทย์ปัญหามันจะไม่มีรูปภาพมาหรอกโอเคไหมครับ แต่ว่ามันจะให้เพียงแค่
ข้อมูล
ประโยคเราต้องมาวาดรูปภาพเอาเอง หรือจินตนาการเอาเองให้ได้โอเคไหมครับอ่ะตั้งแต่ข้อที่หนึ่งเลย โจทย์ข้อนี้ให้สี่เหลี่ยมจัตุรัสมา แล้วก็บอกเส้นทแยงมุมมาไม่ได้บอก ไม่ได้บอกด้านมา เพราะฉะนั้นเราต้องใช้สูตรเส้นทแยงมุม โอเคไหมครับ พอได้ไหม
ครับ
โอเคอ่ะ ลองตอบได้เลยว่าตอบเท่ากับเท่าไหร่
อืม
สูตรเส้นทแยงมุมก่อนจำสูตรได้ไหม
หนึ่งส่วนสองคูณ ผลบวกของเส้นทแยงมุม
บวกไหมชัวร์นะว่าผลบวก
ไม่ผลคูณสิ
อ่า ผลคูณ แต่ทีนี้มันให้แค่เส้นด้านเส้นเดียวเองอ่ะ เราจะรู้
ครับผม
มันจะเท่ากันไหมอีกเส้นหนึ่ง
สิบสี่
พอได้ไหมอัน
เท่ากัน
ตามจริงเราควรวาดรูปออกอ่าตามจริงมันเท่ากันโอเคไหมตามจริงเราควรวาดรูปออกมาโอเคไหมครับ เราจะได้รู้ว่า
ได้ของ
อ่าครูเส้นเบี้ยวนะไม่เป็นไรเพราะว่าใช้เมาส์ในการวาดโอเคไหมอันนี้คือแปดโอเคไหมฮะเพราะฉะนั้นแปดต้องคูณกับอะไรแปดโอเคไหมครับส่วนด้วยอะไร
แม่ขอไข่
อ่าได้ขอไข่โอเคถูกต้องนะครับอ่ะขยับมาต่ออ่ะข้อนี้ยังไงต่ออีกเลยอันนี้เกี่ยวข้องกับสี่เหลี่ยมด้านคู่ขนาน
ได้ขนาด วัดความยาวได้ยี่สิบวา
ติดคลอง
ลึกเข้าของแปดความลึกเข้าของนี่เส้นทแยงมุม
เออไม่เชิงว่าเส้นเราวาดรูปออกมาก่อนก็ได้สี่เหลี่ยมด้านคู่ขนานหน้าตามันเป็นแบบนี้โอเคไหมครับปั๊บแบบนี้ออกมาครูจะวาดที่ดินของชาวสวนนี่แหละโอเคไหมครับความยาวมีขนาดยี่สิบอันนี้มีขนาดยี่สิบโอเคไหมครับ
เป็น
งงไหมเอ่ย ไอ้ลึกเข้าคลองหมายเออมันก็คือคลองเนี่ยมันเป็นเส้นตัดอยู่แล้ว คลอง มันไม่มันไม่น่าจะเบี้ยวซ้ายเบี้ยวขวาคลองมันเป็นอะไรลักษณะนี้โอเคไหมครับ เพราะฉะนั้นคลองเขาก็เลยบอกตรงๆเลยว่าคือเลขอะไร
แปด
แปดวาใช่ไหมครับแบบนี้เองถ้าเราวาดรูปเราก็จะเห็นภาพออกมา
อ๋อ
ใช้สูตร
หนึ่งร้อยหกสิบ
เออหนึ่งร้อยหกสิบแค่นั้นโอเคไหมครับงงไหมครับ
ครับ
เนาะโอเคอ่ะเรามาดูกันต่อครับ อ่ะข้อที่สาม ขนมเปียกปูนอันนี้ควรวาดรูปขนมเปียกปูนออกมาเหมือนกันกับสี่เหลี่ยมด้านคู่ขนาน อ่ะเดี๋ยวครูมานะครับแป๊บหนึ่งนะเอาลองดูซิว่าทำได้ป่ะ ขนมเปียกปูนใช้สูตรอะไร อ๋อครูลืมบอกสูตรตรงนี้เนี่ย มันไม่ให้ความยาวเอ้ยมันไม่ให้ฐานกับความสูงมาใช่ไหมครับ มันจะมีสูตรอีกสูตรหนึ่ง นะครับขนมเปียกปูนถ้ามันให้เส้นทแยงมุมมาเนี่ยเราใช้สูตรนี้เหมือนกันกับ เรื่องของ เรื่องของ จัตุรัสโอเคไหมครับนั่นก็คือเศษหนึ่งส่วนสอง โอเคไหมครับคูณ ผลคูณของเส้นทแยงมุม ผลคูณของเส้นทแยงผลคูณของเส้นทแยง หนูว่าไงคะลูก เอาเหรียญไปทำไมคะลูก หนูต้องขอพ่อก่อนไม่ไม่อนุญาตถึงแม้ว่าจะเห็นก็ตามโอเคไหมครับลูก เข้าใจไหมครับ ว่าไม่ใช่เงินหนูเป็นเงินคนอื่นก็จะพ่อเผื่อหนูไปเจอของใคร แล้วมันไม่ได้โอเคไหมครับเพราะฉะนั้นต้องขอ ถ้าพ่อให้หนูถึงจะเอาโอเคป่ะ โอเค โอเคอ่ะพ่อชอบทำตามด้วยเอาผลคูณของเส้นทแยงมุมแล้วคูณเสร็จหนึ่งส่วนสอง ทำได้ไหมครับ งงไหมเอ่ย
อืมเดี๋ยว ดูก่อน
อ่าลองดูซิ
ที่บอกแล้ว
ได้ไหม
อ่านอนนอนนอนเอเอเอ อืม อืม อืม
สองร้อย เอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึง ขอหารก่อน
เอาหนึ่งส่วนสอง อ่ะไบเบิลพ่อฮะ
หนึ่ง ค่ะ
ทำไงครับ อ่าไปแล้วหนูจะไปซื้ออะไรลูก หนูเก็บไว้เฉยๆเหรอ โอเค อ่ะตกลงได้เท่าไหร่ครับ
หนึ่งร้อยสิบเก้า
เออหนึ่งร้อยสิบห้าโอเคไหมครับมีคำตอบไหมครับหรืออาจจะจดสูตรนี้ไว้ก็ได้โอเคไหมครับเนาะ เพราะว่าสูตรนี้มันไม่ได้เกี่ยวกับกับฐานกับความสูงเผื่อว่าเจอโจทย์ในลักษณะนี้ออกมาแล้วเขาให้เส้นทแยงมุมมาโอเคไหมครับ เราจะได้เข้าใจว่าอ๋อเอาสิบสี่ไปคูณกับ เอาเส้นทแยงมุมไปคูณกันเนี่ยแล้วก็ไปส่วนด้วยเศษหนึ่งส่วนสองโอเคไหมครับเศษหนึ่งส่วนสองแบบนี้งงไหมเอ่ย
อืม
อ่า ทีนี้เรามาดูกันต่อนะครับในข้อถัดมานะฮะ อ่าเลื่อนลงมาอีกสักหน่อยหนึ่งก็ได้ พอไหวอยู่เนาะ อ่าทีนี้ลูกว่าวลูกว่าวครูไม่บอกเนาะทำเองได้ป่ะอุ้ยลูกว่าวมันสลับกันเนี่ยเดี๋ยวนะแป๊บนึง มันทำย้อนกลับ พอที่จะทำย้อนกลับได้ไหม ไหนเนาะโอ้ยนี่
ในพื้นที่สี่ร้อยห้าสิบ
ไหวไหม
อู เส้นทแยงมุม
เออ อันนี้เคยเรียนเรื่องแบบว่า เรื่องย้าย เรื่องสมการเบื้องต้นไหมครับอยู่ที่มีใครเคยสอนเรื่องสมการเบื้องต้นนิดๆหน่อยๆไหม
เคย
สมการตามจริงเราเรียนตั้งแต่ป หนึ่ง แล้วล่ะนะครับป หนึ่ง ที่เขาบอก
เท่ากับ
ไหวไหม พอไหวไหมตอน ถ้าไม่ไหวเดี๋ยวครูปูพื้นฐานสมการนิดหน่อยแล้วเราลองลองฝึกทำดู ดีไหม ได้ไหมครับ
เดี๋ยวขอดูก่อน
โอเค
ต้องเปลี่ยน ศูนย์ ห้า สิบก็ได้เก้าร้อย
อ่ะเดี๋ยวครูบอกเทคนิคนะครับอันดับแรกเขียนเขียนสูตรมันก่อน พื้นที่นะครับ พื้นที่สี่อ่าสี่เหลี่ยมรูปว่าวโอเคไหมฮะสี่เหลี่ยมรูปว่าวมันจะเท่ากันกับ เศษหนึ่งส่วนสองโอเคไหมครับ คูณผลคูณของเส้นทแยงมุม ครูให้เส้นทแยงมุมเส้นหนึ่งเนี่ยมันเป็นอ่ายี่สิบอยู่แล้ว อ่าผลคูณของเส้นทแยงมุมใช่ไหมฮะเส้นทแยงมุม ทีนี้ บรรทัดที่สองเนี่ยเราควรแทนค่าเข้าไป เราแทนค่าคือสี่ร้อยห้าสิบโอเคไหมครับ สี่ร้อยห้าสิบเครื่องหมายเท่ากับ เศษหนึ่งส่วนสองเหมือนเดิมนะครับเมื่อกี้นี้ แทมน่าจะเกือบจะใกล้เคียงแล้วล่ะที่บอกว่าเก้าร้อยน่ะนะฮะทำต่ออีกสักหน่อยหนึ่งโอเคไหมนะครับนั่นก็คือ พอเราได้เก้าร้อยไปแล้วปุ๊บเนี่ยให้เราเอายี่สิบไปทำอะไรกับเก้าร้อย
หาร
หารโอเคถูกต้องแล้วเยี่ยมมากอ่ะ สรุปก็คือเมื่อกี้เนี่ยมาถูกทางแล้วโอเคไหมครับ นั่นก็คือเอาเก้าร้อยก็คือเอาสองไปคูณกับ สี่ร้อยห้าสิบใช่ไหมครับตอนแรกใช่ไหมเอ่ย อ่ะ ได้เก้าร้อยแล้วก็ไปหารกับยี่สิบ
สี่สิบห้า
โอเค เยี่ยมมากนะครับสี่สิบห้า ว้าวโอเคอ่ะเพราะฉะนั้นตอบข้อที่สองใช่ไหมเอ่ยนะครับ อ่ะทีนี้เรามาดูกันต่อนะครับอ๋อมาอ๋อเดี๋ยวเลือก สี่เหลี่ยมคางหมู ไม่บอกแล้วกันข้อนี้ให้คิดเอาเองไม่ยากโอเคไหมครับ เออ มันค้างนิดนึง อ่าไม่ค้างโอเคอ่ะ ข้อนี้ จำสูตรสี่เหลี่ยมคางหมูได้ตอบได้เลยโอเคไหมครับ
หก ยี่สิบสองคูณกับสิบห้า กอไก่ครับ
กอไก่ใช่ไหมครับ ก็คือเอาสิบห้าไปบวกกับยี่สิบสองเป็นสามสิบเจ็ดใช่ไหมครับแล้วไปคูณกับสิบแล้วไปหารกับสองใช่ไหมครับ อย่างนี้ใช่ไหมเอ่ย เนาะถูกแล้วล่ะโอเคนะครับ เดี๋ยวครูลองเช็คดูนิดนึงนะครับสามสิบเจ็ด คูณกันกับสิบ ข้อไก่เหรอ ข้อไก่เหรอ
สมมติเจ็ดสิบ
เศษหนึ่งส่วนสอง ไม่น่า ให้โอกาสอีกทีนึงอะ ให้โอกาสอีกทีนึงอะไม่ใช่กอไก่
งง
งงไหมสามสิบเจ็ด
งง
สามสิบเจ็ดมาจากไหนงงไหม
เส้นทแยงด้านคู่ขนาน
เออด้านคู่ขนานเอามาบวกกันใช่ไหมเอ่ยนะครับ
ครับ
แล้ว เอามาคูณกับสิบแล้วไปหารกับ สองใช่ไหมเอ่ย
สอง
มันจะได้เท่าไหร่
ครับ ร้อยแปดสิบห้า
เออร้อยแปดสิบห้าโอเคไหมครับ โอเค เพราะฉะนั้นคือข้องอ งูใช่ไหมเอ่ยนะครับ อ่า
ครับ
ทีนี้เรามาต่อกันอีกครับ อ่ะทีนี้จัตุรัสสร้างบ้าน อันนี้ลูกเล่นนิดหน่อยนะครับลูกเล่นนิดหน่อย จัตุรัสก็จริงแต่ว่าเอาความยาวรอบรูปมาด้วย มันเป็นบทประยุกต์มันเป็นข้อประยุกต์ไงนะครับข้อนี้เนี่ยเราต้อง
ครับ
เขาเรียกว่าต้องวาดรูปออกมา มี บริเวณขอบบ้านกว้างๆแบบนี้แล้วกันโอเคไหมครับ เนาะ
ครับ
ต่อจากนั้น ก็มี อ่าสี่เหลี่ยมจัตุรัสอยู่ข้างในบ้านโอเคไหมครับ เป็นแบบนี้ นี่นะครับ ถ้าสร้างบ้านเป็นพื้นที่ อ๋อไม่ใช่อันนี้คือบ้านแล้วกันโอเคไหม เป็นพื้นที่หกสิบตารางวานี่คือหกสิบตารางวาโอเคไหมฮะ แล้วไอ้ข้างนอกเนี่ยเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสเอาทำไมครูวาดเหมือนเหมือนสี่เหลี่ยมผ้าจังเลย
ครับ
เอาลบใหม่นะฮะ วาดเหมือนสี่เหลี่ยมผืนผ้าอ่ะ แต่ตามจริงมันต้องเป็นสี่เหลี่ยม
ครูครับ
ครับ งงไหมครูวาดวาดใหม่ที่รอบ
เสียงมันกระ
เสียงมันกระตุกอะครับ ได้ยินไหมตอนนี้
ใช่ตะกี้
อ๋อตะกี้อาจจะเป็นเพราะฝนมันตกด้วยแหละโอเคไหมครับมันก็เลยมีเสียงแบบแปลกๆออกมานะครับ โอเค ถ้าครู แต่เขาบอกว่าเส้นรอบรูปเขาบอกไว้เพียงแค่เส้นรอบรูปเขาไม่ได้บอกว่าด้านนะถ้าด้านเนี่ยเราต้องเอาเจ็ดสิบสองคูณเจ็ดสิบสองเลยใช่ใช่ไหมครับ ใช่ไหมเอ่ยแต่ว่าเขาไม่ได้บอกว่าด้านไงเขาบอกว่าเส้นรอบรูปคือเจ็ดสิบสองเส้นรอบรูปด้านทุกด้านมันเท่ากันหมดไหมฮะ เท่าทุกกันหมดใช่ไหมครับเส้นรอบรูปหมายคล้ายๆกับเราวิ่งรอบสนาม วิ่งรอบบ้าน
ค่ะ
มันมีค่าเท่ากันกับเจ็ดสิบสองใช่ไหมครับ แต่ว่ามันมีอยู่สี่ด้านแต่เราต้องการแค่ด้านเดียวเพื่อเข้าไปในสูตรโอเคไหมฮะ เพราะว่ามันด้านคูณด้านไงเราต้องการแค่ด้านเดียวแต่ว่ามันมีอยู่สี่ด้านสี่ด้านรวมกันแล้วเป็นเจ็ดสิบสองถ้าเราอยากได้ด้านเดียวปุ๊บเราจะเอาสี่ไปทำอะไรกับเจ็ดสิบสองก่อนครับ
สี่ไปหาร
เออสี่ไปหารโอเคไหมฮะ สี่ไปหารกับ
ได้สิบแปด
อ่าได้สิบแปดเพราะฉะนั้นแต่ละด้านก็คือสิบแปด อันนี้คือสิบแปด แล้วเราจะหาพื้นที่ที่เหลือได้ไงเรามาดูแนวความคิดนิดนึงนะครับพื้นที่ที่เหลือ หมายความว่า เอาพื้นที่ของสี่เหลี่ยมจัตุรัสทั้งหมดเนี่ยนะครับเอาพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสทั้งหมดไปลบกับ บริเวณบ้านบริเวณบ้านเขาให้ตัวเลขมาแล้วใช่ไหมเอ่ยบริเวณบ้านเขาให้ตัวเลขมาแล้ว เราไม่ต้องไปคำนวณบริเวณบ้านนะก็คือหกอะไรแล้ว หกสิบเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับแต่พื้นที่ทั้งหมดมันเป็น สี่เหลี่ยมไงจัตุรัสมันก็เลยเอาสิบแปดไปทำอะไรกับสิบแปด
คูณ
อ่าสิบแปดคูณสิบแปดแล้วก็ไปลบหกสิบก็จะได้พื้นที่ที่เหลือ โอเคไหมครับตามครูทันไหมเอ่ย ทันไหมฮะ
ทัน
โอเคอ่ะไหนลองฝึกทำข้อนี้ลองดูซิว่าได้เท่ากันกับเท่าไหร่
สอง
ได้ไหมครับ
อืม สามร้อยยี่สิบสี่แล้วก็เอาไปลบหกสิบ
อือฮึ
ได้สองร้อยห้าสิบสี่ อืม
อ๋อ รู้แล้ว เดี๋ยวนะนิดนึงนะครับแป๊บเดียว หน่วยมันไม่เหมือนกันโน้ยอันนี้ลูกเล่นหน่วยด้วยนะ โอเคไหมครับ หน่วยเป็นเมตรกับหน่วยเป็น วา โอเคไหมฮะ อ่ะ เดี๋ยวครูแบบนิดหนึ่ง หนึ่งวา หนึ่งตารางวา โอเคไหมครับ อันนี้ ขอโทษที ลืมดูหน่วย หนึ่งตารางวา หนึ่งตารางวา เทียบ เทียบหน่วยก่อนนิดนึงนะ เราต้องแปลหน่วยนิดนึงเท่ากันกับสี่ตารางเมตร โอเคไหมฮะ สี่ตารางเมตร อ่ะ ตารางเมตรนะครับ เพราะฉะนั้น แทนที่เราจะเอาสิบแปดคูณสิบแปด
ครับ
เราต้องส่วนด้วยสี่ไปด้วย โอเคไหมครับ เพื่อให้มันได้ตารางวา
ฮัลโหล
ตามครูทันไหมครับ
ครู
สิบแปดคูณสิบแปดแล้วหารด้วยสี่ถึงเอาไปลบกับหกสิบได้ ตามทันไหมเอ่ย ทันไหมครับ งงไหม
ครับ
โอเค อ่ะ เอามาอีกทีนึง
ครับ
หน่วย หน่วยมันไม่เหมือนกันนะครับ
หนู
แต่เขาให้ตอบเป็นตารางวา เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเปลี่ยนหน่วยนิดนึงโดยการเอา เพราะว่าหนึ่งตารางวาเป็นสี่ตารางเมตร เราต้องเปลี่ยนให้เป็น ตารางวา ก็เลยเอาสี่ไปหาร โอเคไหมครับ เอาลองดูใหม่สิ เอาสิบแปดคูณสิบแปดแล้วหารด้วยสี่
ครับ
อือหือ
ได้ยี่สิบเอ็ด
ง่าย ได้เท่าไหร่ครับ ได้ยี่สิบเอ็ดใช่ไหมฮะ
ยี่สิบเอ็ด
โอเค ได้ยี่สิบเอ็ดถูกต้องแล้วนะครับ อันนี้พอได้ไหมฮะ อันนี้พอได้อยู่เนาะ โอเค อ่ะ ทีนี้เรามาดูกันต่อนะครับ ขยับมาอีกหน่อย อืม ตอนที่สี่ โจทย์ทดสอบ จงหาพื้นที่แรงเงา จงหาพื้นที่แรงเงา
ครูครับเสียงกระตุก
อ๋อ เสียงกระตุกใช่ไหมครับ เดี๋ยวอาจจะต้องรอสักครู่นะฮะ ให้ เดี๋ยวนะแป๊บนึงมัน
ฮัลโหล
ฮัลโหลครับ ได้ยินไหม ได้ยินไหมเอ่ย ได้ยินไหมครับ ดับไปอีกแล้ว เดี๋ยวนะ อืม
ครู
โอเค มัน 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 มัน
ครูครับเสียง
ครับผม โอเค มัน มันอาจจะดับไป ได้ยินไหมฮะตอนนี้ พอดี โอเค ตอนนี้เห็นหน้าจอครูไหมครับ ตอน
เห็นครับ
เห็นนะครับ เห็นหน้าจอครูอยู่เนาะ
ครูยังไม่ ครูยังไม่ได้สแกน
อ๋อยังไม่
ครูยังไม่ได้สแกนสกรีน
อ่า scan screen เดี๋ยว เดี๋ยว share screen แป๊บหนึ่งนะครับ รอแป๊บหนึ่ง พอดีมันกระตุกแล้วมันก็สายมันก็จะหลุด โอเคไหมครับ อ่ะ share screen มาแล้ว เห็นหรือยังครับทีนี้ เห็นแล้วเนาะ โอเค
เห็น
อืมสัญญาณไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ แต่แต่เรียนไปก่อนแล้วกันเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครูลองจะปรับเอาเครื่อง hot เอาเอาตัวโทรศัพท์มือถือเป็นตัว hotspot เดี๋ยวปล่อยครับอันนี้ใช้ใช้เน็ตบ้านนะครับ มันอาจจะเสียงกระตุก อ่ะ
ครับ
โอเค พื้นที่แรงเงากี่ตารางเซนติเมตร พื้นที่แรงเงากี่ตารางเซนติเมตร ยากเกินไปไหมเนี่ย นั่นก็หมายความว่า
อืม
เราเอาพื้นที่ที่มันเป็นแบบว่า พื้นที่ขาวๆเนี่ยเอาไปลบกับพื้นที่สี่เหลี่ยม ผืนผ้าโอเคไหมครับ แล้วพื้นที่ขาวๆเนี่ยมันมีกี่พื้นที่ล่ะ มันมีทั้งหมดสามพื้นที่จะเห็นว่ามันเล็กๆมีอยู่สามพื้นที่ใช่ไหมครับ อันนี้ตามทันไหมเอ่ย ก็จะมีพื้นที่ตรงนี้ใช่ไหมครับพื้นที่ตรงนี้
ทัน
และพื้นที่ตรงนี้ ให้เราเอาไปลบกับพื้นที่ที่เป็นสี่เหลี่ยม ผืนผ้า เพราะฉะนั้นวิธีการคิดที่เราอยากได้พื้นที่แรงเงานั้นก็คือ อ่าพื้นที่ แรงเงาค่ะแรงเงานะครับก็จะเท่ากันกับ เท่ากันกับ พื้นที่ทั้งหมดก็คือสี่เหลี่ยมผืนผ้านี่แหละทั้งหมดนะครับไปลบกับ สามพื้นที่สามเหลี่ยมนะครับก็มีพื้นที่ที่หนึ่ง บวกพื้นที่ที่สองใช่ไหมเดี๋ยวครูใช้เครื่องหมายบวกเป็นตัวขั้นไว้แต่ว่าข้างในนั้นมันจะเอาไปคูณกันอยู่แล้วโอเคไหมครับตามสูตร สี่เหลี่ยมเออสามเหลี่ยมผืนผ้าไอ้สามเหลี่ยมอ่า สามเหลี่ยมนะครับ พื้นที่ทั้งหมดของเราก็คือเท่าไหร่ครับ ก็คือสี่เหลี่ยมก็คือสิบคูณห้าไปเลย
อืมพื้นที่ทั้งหมดห้า
เออเอาเอาสิบคูณห้าไปก่อนโอเคไหมเขียนห้าคูณสิบไปก่อนไว้ก่อนไว้รอก่อนแล้วกัน โอเคไหมครับ ต่อจากนั้นไปลบกับ
เสียงมันกระตุกอีกแล้ว
เสียงมันกระตุกแล้วอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวครูจะ อาจจะลองปล่อย
ครูครับ
โอเคครับ อ่ะเดี๋ยว ให้แทมลองทำให้ครูดูหน่อยได้ไหมเดี๋ยวครูจะเดินไปเอาโทรศัพท์มือถือมาเปลี่ยนเป็น hotspot นะครับ เอ่อเศษหนึ่งส่วนสองคูณอะไรครับ อันนี้เป็น พื้นที่ที่หนึ่งแล้วกันอันนี้เป็นพื้นที่ที่สอง พื้นที่ที่สามอ่ะครูลืมบอกไปว่ามันต้องเข้าใจ ตรงนี้ก่อนใช่ไหมครับตรงนี้เนี่ยคือความยาวเออความความสูงโอเคไหมฮะตาเบสตาเบสคือฐานมันคือเท่าไหร่อันนี้เป็นหนึ่งอันนี้เป็นหก แต่ความยาวทั้งหมดคือสิบแสดงว่าตรงนี้ น่าจะเป็นต่อหกบวกหนึ่งกลายเป็นเจ็ดโอเคไหมครับ เจ็ดบวกอีกสามไอ้เจ็ดบวกอีกเท่าไหร่เลยถึงเป็นสิบ เจ็ดบวกเท่าไหร่ถึงจะเป็นสิบ ความยาวทั้งหมดเลยคือสิบ อันนี้เป็นหนึ่งบวกหกกลายเป็นเจ็ดโอเคไหมครับ ฮัลโหลครับฮัลโหลครับ พอดีครูเดินไปต่อ hotspot มาเดี๋ยวนะแป๊บนึง อ่ะ เมื่อกี้นี้บอก guideline ไปนิดนึงเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่ได้ต่อ hotspot นะครับเดี๋ยวต่อแป๊บ อ่า บอก guideline ไปเมื่อกี้นี้พอทำได้ไหม ก็คือเอาสามเหลี่ยมสามรูปมาบวกกันก่อนแล้วก็ไปลบกับ อ่าสะดุดอีกแล้วเห็นไหม โอเค